สบายดีป้าลุง ป้าน้องเนยจะมาไปโรงเรียนบ่เผาน้อง เออรอน้อง
อันไหน
เนยสินี่
ครับมันก็เรียกกับไป
โอ้ทงเพิ่นก็ดี
เนยสิ ถ้าน้องจะมาไปโรงเรียน
โอ้ยมานอนเตียงมาให้เทียปุ๊บมันไปบ่
บ่
นอนตื่นสวย
มานอนเตียงแล้วลูกแหละ
เออเมื่อนอนนะมัน
นอนเทียงมัน
มันนอนเตียงมันก็บ่ได้ทันจะเทื่อ
เมื่อนอนนะมันใหญ่
มานอนเตียงน่ะ ถ้านอนคือเฮา
เออแบบนี้มันก็สิย่างเขาสบายอยู่แล้วเนาะ
เออเขามันต่ำ
เออตามแล้วบัดนี้
ตอนเมื่อวานนี่ยัง
ตรงนี้ โอ้มันกันแน่
เพื่อห้ามแค่ห้ามย่างก็ตามแล้วเนี่ย
คูณหมดสูงแล้วคูณเขาทำอยู่ได้ไปเถอะก่อน
อืม
ถึงแรกก็ตำหัวอีก มันเต็ม
อันนี้เตียงที่อยู่ไพ่นะ
พี่เตียงพี่อีกอะ
เออก็ให้ล้างเตียงท่านละล้างครับหั่น
ใส่เดสุ
แล้วเก็บเตียง
นี่บอลอยู่ กะสิ
เนยสิ
โอ้ยบ่มีไผสาธิตเนาะ
โอ้ย ป้านี่
เบิกไปหาผัก
สิไปโรงเรียน
สบายดีพี่น้อง
อยู่ใช้กระวานเศษเฮือนนะ นี่
นั่นแหละ
มา
เออ
แม่น้ำโทรมาอยู่
คือบ่ได้มุมแท้อะ
ฮะ
คือบ่ได้มุมแท้
โทรมาเมื่อคืนเข้ามาในใด
โอ้ยจักนะเขา
เขาไก่สิลงมาแล้วบ่
เพิ่งเนาะ หาย
อ่ะเจ้าว่าอืมไผซะ ไผซะวะแม่เฒ่าเว้า เขาโทรมาทางใดแม่เฒ่า
บ่แล้วบ่ได้เขาบ่ได้โทรมาแล้ว
เออเนยสิอีหมั่ว
โทรได้คืนน่ะ อ้าวก็แต่คืนนี้มันให้มาเตรียมพี่ช้างไว้ มองอยู่มันก็ว่า เอาน่ะ
ก็มันย่างสะดวกสบายก็ขึ้นทางเที่ยงมันก็นั่นดอก
มันยากที่มันชูงเนาะ
อืม
ไปลงไปยาก
ยากคะแน
เออเหตุตรงเขาเดี๋ยวเขาเอ๊ะแต่ห้องในนี่
อืม
ปวดมันเที่ยงจะมองในมองเขาที่ จะไม่ได้ไปเฮ็ดกำลังคน
อ่ะถ่ายคลิปให้หน่อยเลย สินั่งอยู่นี่ ก็สินั่งเว้ากับ เจ้าหันมาหาข่อยเด้อ เออให้น้องเนยไปตากล้องให้บ่
สาธิตอยู่ยาย
เห็นข่อยอยู่
พาสินอนจังได้ยายสาธิตอยู่
จักแหล้วอีหล่าก็บ่เคยอยู่ไผ
อ้าว
เคยแต่อยู่กำเย็น
ไหนเด้อ อืม
เคยอยู่ไผแค่บ่ อ่าเจ้า
เขาไปอยู่ไพ่เดี๋ยววะนี่ก็
เอ้ยสู้ก็อยู่ไผบ่
อยู่แหละ
ทางอันนั้นเนาะ
ไพ่และจากธรรมศาสตร์
เห็นข่อยอยู่ อย่ามองแน่ติอย่ามองอีแน่เห็นมันเห็นแม่เฒ่านำ ให้น้องเนยไปตากล้องให้ป้าลุงเลย
ย่อแม่
อ้าว ค่ะดะตาดีเด้อตาดีเด้
โอ้ยครบเลย
อ้าวตามเบิด
อ
สวัสดีพี่น้อง
นั่งอยู่ยาย
ก็สิอยู่
เออ
เตรียมของตื่นเต้นแห้งนะ
น้ำจะอดมาแอมก่อนไป
ยังประมาณถ้าว่าประมาณ
อาสิลงมามื้อนี้
เจ็ดห้าแมวเที่ยงน่ะหมอบ่ทันเข้าบ่ทันเอาลงมา
แปดโมงเขาเข้าการน่ะสิพี่น้อง
อืม
แต่ละหัดแปดโมงเนาะ
มาเฮาเป็ดโมงเฮาออกมาเลยได้
เนี่ย
เออ
เขาเผื่อเขาก็เที่ยว
ตอนเฮาน่ะ
โอ้มาแล้วตอนอามาน่ะมาแต่
เลยครับท่านห้อง
สิบสิบเอ็ดโมงเนาะอีเอื้อยมาฮอดเรือนเนาะ
เช้าเด้อ
อันนี้นะยามเที่ยง
เพื่อแล่นรถลงมา
เที่ยงเที่ยงบ่ได้
รถเฮ็ดทางอยู่มื้อนี้
โมงเขาเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนแพทย์
เฮ็ดเขาก็
ฮะ
เขาบ่ได้เฮ็ดติ
บ่เขาบ่ได้เฮ็ดมันเขาไปจกอยู่บ้านน้องแตะ
มีแต่เขาจะเอาเข้าเรือน
ได้ยินแต่เสียงรถเขาเลยกังๆๆๆ
เห็นข่อยกับแม่เฒ่าอยู่
จักให้มีแต่แถบนั้นแหละเฮือนคำแม่กันคือว่าเว้าสิเอาดินมากองไว้ใส่มีคนมาอย่างผู้ชายเขามาหา
เออ
เรื่องลาๆพี่น้องเอ้ย
ถ้าอยากได้ดินมาจังเนาะ
มื้ออื่นพู้นแหล้วเขาสิเฮ็ดทางกะ
เออ
มื้อนี้ยังสิเขาเจ้าสิจกกัน
หาต่างอิหยังนะยังบ่ได้เอามาขางบา
ขังแล้วข้างหน้าขัง
เออ
ซักดิน
เออ
นั่งลมผัดดีแล้วประธานค่ะ
ใส่ก่อน
เอามาอย่ามันบ่ลมแรงปานใดดอก
แล้วมาออกทางแรกมาออกดินเขาที่เพิ่นบ่มีดินบัด
ช่วงหั้นยังเนาะลมแรงดีเนาะสุ
ตัวนี้นะ
อืม
แอมแล้วบ่แล้วเพิ่นเอาดินเขามาออก
ทางนี้นะ เออทางนี้นะ
มันทอดบ่ได้ไปตังค์ว่ะกูบอกโต
น้ำเต็มบ่อยู่นะ
น้ำเต็มมันยกบ่ได้
อย่าหัวมันอยู่หันแล้ว
อืม ปลาเมียนนั่นแหละเป็นหยัง
ว่ามันอยู่แล้วแต่ว่า
ให้ไปกึ่งมันไหลเหี่ยวน้ำซื่อเนาะสิได้แต่ว่า
อืม
ก็เลย
น้ำกอกสิไข่อยู่
กากโทรศัพท์นี่ก็เลย
ปล่อย
แล้วเขามาเนี่ยมัน
เดี๋ยวพี่
ปล่อยทมไปทีละนิดทีละนิดเนาะ
อืม
อืม
ไม่เรือเลยสองวัน
อืมอืม โอ้แช่เก็บขึ้นไปถุงไว้ไว้เจ้าเข้ามาไป
โซเจ้า นี่
พาชีลงมาเลยบ่
โรงเรียนชนะเธอสิถ่าเบิ่งน้องเธอว่า
อืม
ตอนเที่ยงเธอว่าเธอผมมานอนเที่ยงเธอแน่
อืม
บ่ใช่เทียงเธอน่ะ
ข้าก็ขึ้น
บ่แล้วมื้ออื่นจั่งไป
โอ้ย
เบิ่งหน้าน้องก่อนแหละ
อยากถ่าเบิ่งหน้าน้อง
โอ้ยน้องอีก
อืม
ดีใจที่ได้ล้านชายเลยเห็นว่าแม่
อยากตีน้อง อยากอยากตีลูกเขาอ้าวเขาว่าบ่ได้ตีได้อย่ามันบ่กินนมเพิ่นอยากว่าแก้มเพิ่นจ้ะ
อืมอยากบายแก้มน้อง
อยากว่าแก้มน้องบ่ให้บายแล้วพอว่าน้องมันน้องสิบ่กินนมว่าจ้ะ
ถามความรู้สึกคืออา
บ่ดีแล้วอั่นยายเจ้านี่แหละเนาะน่ะสิยำข้าวให้หลานเนาะ
จะได้เห็นหน้าล้านชายเนี่ยเป็นอะไรในคะคุณอาค่ะ
กับมัวก็ดีใจอยู่ <laughs> ดีใจ
ไม่ใช่ที่เขากินนมอันนั้น
หลานชายคนแรกเนาะ
ล้านชายคนแรก
ตัว
ก็ได้สืบเนื้อสืบหน่อต่อสกุล
ก็เอาอีก สองสามปีก็เอาอีกคนหนึ่ง
แล้วแต่เขาเด้ออย่าเขาบ่เอาก็สิ ก็สิว่าเด้อ
เพิ่นสิว่าจั่งใดเนาะเดี๋ยวสิถามอีนาง
เอ้ยบ่ได้
อ่าผู้หญิงอ่าผู้หญิงแบบนี้นะ
ก่อนย้าน ฮะ จักแล้ว
แล้วตอกมาผู้ชายคือเก่าก็บ่
มันแต่งบ่ได้นะเรื่องแบบนี้เนาะเออสุ
หรือจะเอาแบบแบบเดียวจบเลยบ่แบบผู้หญิงก็ได้ผู้ชายก็ได้แบบนู้นนี่บ่
จบเลยบ่
อืม
<laughs>
เออกูเบิ่งน่ะกูมึงว่ะ เบิ่งคักแล้วอ่ะกูได้เรียกบักรีเรียกว่าดิ
อันน่ะเพิ่นว่าอัน
วู
พ่อ้พ่อใหญ่เพิ่นว่าอ้าวมันสิบ่เป็นกระเทยบ่เพิ่นว่าเออเลี้ยงบังหน้ามันจะคือผู้หญิง
ว่ะ โอ้ยฮะ
นี่แหละ
เออ
เพิ่นว่า
เนี่ยยังหัวตัวนี้แหละ
หน้าตาน่ะแม่เทนว่าบ่ได้คือผู้ชายจักดิว่าซั่น
คิดยาก
อืม
น่ะน่ะคือผู้หญิงอะไรได้
น่ะคือผู้หญิง
คือผู้หญิง
ยิงโลดเลย
เป็นอยู่แล้วเพิ่นว่าใหญ่มาเป็นผู้หญิงอยู่แล้วเพิ่นว่า
ใหญ่มากมันก็ใช่เอ้ยเลยแน่มึงโลดเราเอาออก
ก็ดีแต่ว่าพี่อ้าย
เอ้ย
ยังบ่ได้แต่ง
เพิ่น เออ
เบิ่งคักนะ
ดอง
บ่แล้วรอบเดียวได้ตั้งสองคนให้เนาะ ทั้งหญิงทั้งชาย เนาะยาย
แบบสนุนะฮะยากได้เอาเอ้ย
หากอกมาฮอดอันนี้ก็
ให้ก็ออกมาบ่
แบบสนุนะฮะยากได้
บ่ เห็นว่า แต่ซ้อนก็เอ้ยพออ่อนเนี่ย
สอนใจเอ้ยใจ
ร้านสาว
ลูกย่างว่ะ ไอ้พวก
ไปปลูกเพชรอีกบ่กินนี่ค่ะ
ปุ๊บ
น่ะ ดู
แม่นเริ่มขุดมันนะบ่นี่ผมบ่ได้เมื่อบ้านหลายเดือนเลยนะ
อันเพิ่นเฮ็ดจักไร่น้ำมันเพิ่น
ตั้งแต่เกี่ยวข้าว
อายบ่เยอะ
หลายเติบหลายกดคือกัน
มันมาบ่
น่ะ ยันคนแล้วบ่จักบ่ทันละเมื่อยบ่
ตั้งแต่เกี่ยวข้าวล่าสุดถ้าไปเกี่ยวข้าวเมื่อสุดท้ายเลยครับมาก็บ่ได้เมื่อเลย
ถ้าปานนี่ติ
กินข้าวเช้ากับหยังยาย
แต่ป่านนี้
กินข้าวเช้า
ไอ้
แจ่ว
แอมโลดมันได้พ่อดินจำนี่ เออ มันจะแอมไปตั้ง
อืมไปแอมจังเนาะเขาลงมาฮอดเด้อนี่
อย่าพาไปแอมได้ไม่ไหวได้
ตีใส่หมองเก่ามันเลย
สิแอบผาต่างข้างนี้ไว้พี่น้องทางลมพัด
นี่ท่านหัวเขาได้แล้ว
ทางหัวนี่แอบแล้ว ก็เซียนบ่แอบทางนี้นั่นข้าวดินเขายาก
มันหอนก็ขึ้นเนาะ มันหอนก็กู้ขึ้นป้าผาสะแลน
มันก็บ่คือเห็นตัวจริงได้เนาะเห็นในตัว
เพิ่นอัน
อืมเป็นตะแพงเป็นตะแพง
เป็นตะแพงเป็นตะแพงเพิ่นว่าเอื้อยเพิ่น
อ่า
ว่ายายจะไว้ใช้
มันแก้มปุ้งไปแต่ยิกยังนี่แก้ม
พี่ ท้องยาอยู่พี่ แก้มพุ่งซะสิ
เออก็สินั่งก็ไม่เถอะ
มันซ้อนลานไทยขีดพี่น้องเอ้ย
แอบยีด้วยลูก เออ บ้านนั้นพอแม่เจ้าอยากลูกเจ้าก็ ถ่ายคลิปให้เขานะฮะ ว่าไปน้ำเจ้าก็
ตามไม่ได้แบบนี้
ว่าเลยไปแล้วแล้วยังก็ได้
ตายเลยเด้อวันนี้
ป้าลุงมันนี่ก็ แม่เฒ่าดีใจเลยที่ได้เห็นหน้าหลานชายน้อยก็เด้
ในซักก็พาตังนะ ซักก็พาตังคือเบนพาตังบ่
ฮะนี่เด้แผ่นนี่ แผ่นนี่ จะได้แหกออกตัวนั้นมันแผ่นบักใหญ่แผ่น
มันใหญ่บ่
แผ่นแชนบ่ตัวน่ะ
สิแห่ขี้ยังได้กับ
แหกขึ้นยังปู
มันได้บัดเสียได้
ยาวเลยแหกก็เสียดายแล้ววะ
เอาลงไปแล้วก็หาอิหยังเต็งไว้
ก็ไปแหกทางไปหาทางนั้นน้ำ
หื
ถ้าใส่กระเด้งยาวมาพี่เลย
เอาแล้วเนี่ย เอาแล้วเนี่ยซอยก่อน
ไอ้กระเด้งยาวมาพี่เลยก็สิแหกมันเฮ็ดหยัง
ดูกัน เออได้หน่อไม้จังน่ะเป็นเนาะ
หื
ตัด
เออมื้อนั้นก็เอาแกงลายแนงตือ
อืม
บางนั้นตัดออกไปเบิดเลย
อันนั้นกับ
อันนี้ก็สิเป็นเพียงของแม่กับ
มียอดหนึ่ง
อืม
ว่าแมวขึ้นมาจังซี่
เป็น
มื้อนั้นก็ไปหามาแกง
หลายคนสิสงสัยว่าเป็นหยังเนาะ
เป็นหยังกัน
หื
เป็นหยังกัน
อากับหลาน
อากับหลานเลยนี่
อันนี้น้องพ่อคิงคิงของสะเอื้อยเด้อพี่น้องเอ๋ยน้องพ่อสะเอื้อยน้อง
น้องพ่อ
ติดบ่เออจูเจ้าติดอันไอ้จิตบ่
คิงคิงเลย บ่แล้ว
เอื้อยมีเอื้อยอีกเด้ มีเอื้อยแล้วก็จังมีเฮานี้
ในจังอาซัวอาศัยแบบ
ใช่หั่นเด้
อาศัย
เป็ดบ่เด่น
เพราะว่า ใช่ไหม เอ้ยน้องเพิ่นมีหลายคนพี่น้องแต่ว่าเหลืออยู่เจ็ด
หัวตากล้องเฮาสิรับแล้วปะลุง
ยังเจ็ด
คน
เดี๋ยวนี้ยังเจ็ดคนเดี๋ยวนี้
น้องหลาหมู่ก็คือพ่อน้องมอสนั่นแหละ
ผู้ชายมันยังยังหาบ่เดี๋ยวนี้ ผู้หญิงยังสอง
ฮะ
ใช่มันที่
สมจิต
พ่ออาบายอาสวงอาไซ
สมหา สมสวง
อืมอาฮาก
ก็สิหาหกเจ็ดสวง
อ่าคน
เดือนหนึ่งลุงมอนนี่ก็ สองช่วงสามไส้สี่ใบหาหัก
หาเออ
อืมผู้หญิงก็ยังสอง
ตาย ตายหายิงจอง
วันนี้ผู้หญิงสองเป็นเจ็ด
เจ็ดคน
ลูกดกอลีเนาะใหญ่
ยังตายตายแล้วก็สาม
ทั้งเบิดน่ะสิบคนพี่น้องเหลือเหลืออยู่เจ็ด
มาขวบบ่ เป็นบ่ใหญ่
นี่มากหนึ่ง
แล้วก็
ปล่อยเลย
<laughs>
อ้าว
พ่อน่ะเป็นนามคล้ายๆว่าลูกชายกกหั้นนะพี่น้องรองจากผู้หญิงผู้
เออ
ไอ้จิตอาทิตย์พุ่น
หญิง
ที่ป่าเชิญ
อันที่ ทิศปายุ
อืม
นี่ก็คือน้องชายของพ่อสะเอื้อยเอ้ยน้องสาวของพ่อสะเอื้อยนั่นเอง
อันนี้นะเนาะ
อืมขออนุญาตปิดตัวยันปีนกันออก
มันบ่แม่นผู้อื่นผู้ไกลเนาะ
น้องคิงคิงแน่
ไปดูกัน
น้องกัน พ่อน้องมอสน่ะเป็นน้องชายหลาหมู่ สิว่าอ้าวเป็นญาติเป็นหยังกันเป็นญาติทางใดกัน
มาได้เพิ่นก็ว่านี่มาโจบเพิ่งได้มาส่องบ่ว่านี่บ่ลือ
ออกหมดนะ
เออ มาส่องแหละบ่เห็นละเมื่อ
อืม
ยังทันมาว่ะ
อืม มื่นจังมาเฮาหมอ
เมื่อเมื่อสักคนเพิ่นว่า พากันเมื่อกับเมีย
ภาคแสบมาบ่
อืม
เขามานี่ได้มาจอดนะฮะทาง มันก็นั่งอยู่เทิงเทียงอันนี้ก็เลียวเห็นไปยัง
อืม
ต่อไปเพิ่นก็สิเฮ็ดมุงผ้าต่างแอ้มไว้พี่น้องเอ๋ย
ไปยังมา
ก็สิอยู่ช่องคุณอาติงพู้นแหละเนาะแต่เอื้อยก็สิปิดคลิปไปก่อนสิเมื่อเฝ้าฮ้านซะก่อนพี่น้องเอ้ยบ่มีไผเฝ้าย้านของหาย
มาแล้วก็ ไปดีพี่น้อง มึงให้เผาติ
ของกับของสร้างบ่อีแหละ
ของก็ของสร้าง
ของสร้างหลาย
อย่าเสียเงินอย่าอย่าเสียเงินเนาะ
หายมาบัดสิยากลำบากอีก ก็สิได้เมือก่อน
ก็บ่เสียแล้วให้สร้างเมื่อสร้างก็บ่เอามือ
ไปหาติงเพิ่น
เออเขาเจ้าก็
อยู่
หมอก
อันอยู่
แอนกับ
เยื่อนเมื่อปลากันอยู่
เขาเจ้าก็อันนี้แหละเนาะเป็นมีผู้ย่ามให้เนาะ
เอื้อยเพิ่น มันบ่มีไผอยู่อ่าเอ้ยสองสามคนในเรือน
ชิน
เอาลูกบ่
ชินอยู่กับบักฮำเดี๋ยวนี้
บอกบอกพี่น้อย
หึ
บอกพี่น้อยเด้
อามีแล้วก็มา
เอียง
แล้วเมื่อแล้ว
ถ่ายคลิปเด้
อืมอีกก็เมื่อ
เออแล้วก็เมื่อแล้วเนาะ
แม่นโอ้ยแต่สร้างมาเด้คือสิงนี่
เอียงเอ้ยอยู่ไสเอียงน่ะน้องเนย
ให้ใส่เอียงไฮโซนะเออเด้นี่
นี่เด้
น้องหลีกไปโรงเรียนบ่
จักเขาจะถือหรือบ่มื้อน่ะมัน
ให้มาอยู่นำบ่อยู่
มันให้อิหยังก็มื้อนั้นน่ะ
มันมาจักมันให้พี่ช่างแหละเขาเว้าอยู่ซับออกไปเขาใส่ขันไว้บ่ น้องได้ยินแต่น้องเนยก็เว้า ซับบอกโจรเบิดสุใบอยู่ซะ
โอเค คลิปอันนี้ก็ไว้ส่ำนี้ก่อนให้เพิ่นเฮ็ดเวียกต่อ
อืม
จะได้ก็อยู่ช่องอาติงเด้อพี่น้องเด้ออัปเดตทุกอย่าง สามคลิปสี่คลิป
ตัวที่สามแล้วอันนี้ตัวที่มา
จบอืม <laughs> ขอบคุณทุกกำลังใจเสื้อสิเมื่อเผาฮ้านก่อนนี้ไผเผา
ตัวเข้ามาตัวที่มาใหม่ มาส่งเบิ่ง
มันไกลเนาะ
ย้านของสร้างหายพี่น้องเอ้ยมื้อนี้บ่ได้เวียกเฮ็ดงาน
มันไกลเฮือนเติบเนาะห่านกัน
อืมอันยังเห็นแต่ว่า
สร้างก็บ่ได้ลงมาเบิ่งดอกมื้อนี้
มันแคมทางเนาะสุ
เออมันแคมทาง
เขาขี่รถไกลไปไกลมา
ไปก่อนพี่น้องบ๊ายบายจ้าสวัสดีค่ะ
สบายดี
เขาขี่รถไกลไปไกลมาเฮ้
เดี๋ยวก็ไปติ
พูดคุยสองพี่น้องค่ะ
ใกล้ทางคักแท้บ่แปะบ่
อ่ะบ่แปะแน่เนาะอีเอ้ย
แปะพังเนี่ย
กินข้าวเช้ากันยังซะ
ผัดกะเพรา
อาย
ต่อหน้าโรงเรียนนั่นแหละเออต่อหน้าหน้าทางเลยแหละ
อืม
อันอยู่ใต้อันลักอันนั้นลงไปนะบ่อันหม้อ
หน้าโนนน่ะ
เออเจ้าบ่ไปเห็น
หม้อของตื้อใหญ่นะ
เออแม่นนั่นแหละ
ดอกบัดนี้นะ ญาติหลานบาดนี้บ่ได้ไปทางใดดอก
อายสั่งคือเก่า มันอยากไป
เนาะน้องเนยเออน้องเนยแล้วเอาเนาะนี่นะ
น้องเนยเอาน้องแหนะผู้หนึ่งก็ไปโรงเรียน
สิยิกแต่แก้มให้แล้วน้องก็ได้
พอดีน้องสิได้กินนม
พอดีแก้มน้องมุ่นเบิดตาละ
อาละวาดอีกว่าเมื่อคืนนี่แต่ตีหนึ่งตีสอง
ว่าอึกกระถึกอีกเลย
อืม
ให้ย่ามแม่
อืมมันกินกินนม
นั่นก็นอนอีก
อืม
อืม
ค่ำๆหน่อยกินนมมันนอน
มันก็ให้เอียงนะเลาะอยู่นะ
ย่าจังว่า กลางเว้นเป็นตาเห็นเออกลางเว้นเป็นกลางคืนเป็นตาเห็น
นอนก็ขึ้นไปไต ก็ขึ้นไปตาเห็นก็ขึ้นไปตาดุกเข่านอนอยู่บนมือบ่
อ่า กลางเว้นน่ะนอนว่าเด็กน้อยมันเผาแม่มันเนาะ
เออย่ามแม่
อืม ผู้สิแอมผาตั้งก็ยัง หาอีหยัง น้องเนยจักนาทีแล้วน้องเนย
บุ๋ม
บ่ฮู้
จักทีอะ พักมา มาแลงน้องเนยก็นอนเผาน้องแหละ
เรื่องผาดอก
กับน้องหลี
วลีนอนบ้าน
นอนบ้านบ่
เมื่อแล้วของเขาเฮียน
เออคันมื้อใดมันเข้าโรงเรียนแล้วนั่นบ่
เออเอ้ยหมูแดงอ่าให้เนยไปนะหมูแดง ผมต่อ
คันศุกร์เสาร์แล้วมันมานอนบ่เออสุ
ทุกเช้ามันออกมานอนนั่นคือ
เออ
บัวมากเดียว
เนียน เอฟ ซี เยอะ
ฮะ
ป้าลุงหลายได้น้องเออน้อง น้องเนยนี่
น้องเอ้ยน้อง
จักปีแล้วเจ้าน่ะเนยเนยสิ
อืม
หึ
หลายปี
แปดปี หัวกันแปดปีเจ้าก็ใหญ่กว่ามินิตัว มันได้เจอสุ คันหอดนะเนาะ
แถมมันหลอนเจ็ดปีนะ
อีน้อยก็เจ็ดปีแขวมันร้อนใช่แขว อ้า แขวน้องเนยกินขนมลายอย่ากินขนมลายเด้อ ยินบ่
แล้วมินิจากปี
เจ็ดไอ้มิน เจ้าคือสิแปด
หืม
เจ้าคือสิแปด
โอ้โห
มินนี่น่ะเจ็ดปีมันเข้าโรงเรียนปสองเออมินน่ะ เจ้าบ่แม่นหั้นก็หกบ่ หกปีเจ็ดปีบ่
คันหกปีเขาของว่าหยัง
คันหกน่ะเข้าห้องปหนึ่ง
ก็แม่น
อืมคันเจ็ดน่ะปสองเออมินน่ะรับเจ็ดเออมินน่ะ
เออ
เออมินนี่แล้วก็
หกแล้วก็หกกับเจ็ดก็เขาห้องปสอง
คันแค่ร้อนมันก็หกปีแหละสุ บ่เจ็ด หกปีเนาะหกปีเจ็ดปีจักบ่ฮู้คือกัน ออกมาถามมาเบิ่งเพิ่นจัดแจงอิหยังแหน่แหละ ตื่นเต้นแหน่ลูกชายเอิ้นหลานชายสิลงมาเนี่ย หน้าตาคือผู้หญิงคักว่าซั่นพ่อปู่ <laughs> สงสัยสิได้หลานสาว
ผม ผมน่ะว่าแค่ยาว
พ่อบ่กันยาว
ผม ผมน่ะโปกแล้ว
แก้มเขาคือผู้
อืม
ก็เอา
หญิงแก้มถึงโต
เก็บปุกเลย
อืม อันพ่อปู่ว่าโอ้ยว่าซั่น สงสัยสิเป็นคืออีเอื้อยว่าซั่น <laughs> ก็ดีแหละพี่อ้ายว่ารอบเดียวมันจังได้ทั้งหญิงทั้งชายว่ะ
อืม เพื่อมันเท่าสิจุ่มขามันสบายเนาะ
อืม
มึง เสือไฟนี่ ตรงเสื้อพญาอ่อย ล่างเขาก่อนเตียง
ล้างเตียงกับแม่เฒ่า ใครแต่ว่าได้ญ้อนเนาะ
ล่าง
<coughs> พอแม่เฒ่าบ่เหงา
กระชากไม่เท่าบ่ได้อันเอาออกมาไว้
พอมีหมู่ปากหมู่เว้า
ฉีดน้ำใส่ พ่อของเรา
มันสิมาย่างขึ้นนี่แหละเนาะนี่เนาะ
ฮะ
<coughs> คือเนินแท้ทางเพิ่นสิขึ้น
หอดเอาสุดไป
<laughs> เช็ดดีๆเช็ดดีๆเออถูไป
มาจุ่มเธอ จุ่มอีก
โอ้ยยังบ่ทันระเบิดช้ำ
จุ่มแน่ทั้งเที่ยง
อืม
นี่นะ
อืมถูไปไปเออเอาอันนี้แล้วเอาโฮดโลดถูแล้วก็ถูจังนั้นให้มันแห้ง
ล่าง ฮะ เบิ้งไม่เท่าจะเป็นผู้ฉีดน้ำใส่อ่ะเนาะมันจะสบายเนาะ
อืม
มาพี่จี
โอ้ยมาพี่เธอมาพี่
อืมเธอไปห้องกันกัน
อีเธอหน่อย บัดมันได้ย้อนก็ได้ย้อนบัดมันมา
อืม
มันมาบ่ได้ย้อนมันก็บ่เฮ็ด
มาบ่เฮ็ดก็บ่เฮ็ดบ่นี่
หวายมันบ่ได้เฮ็ดมันก็ฮู้บ่ได้ยินนี่
อืม
เนยเนยไป
วัดได้แทนนี่
ขึ้น ขึ้นไปเช็ดจะเทิงฟ้าเกิดขึ้นไป เฮ็ดเพิ่นว่าให้เสร็จเตียงใส่ตอกไว้เด้อว่าซั่นดอก
อืม
ล้างเตียงแน่ว่าซั่น
ก็สิล้างบ่
ล้างเบิด เฮ็ดเบิด
เที่ยงอยู่เด้ค่ะ
ฮะ
เที่ยงอ่ะเด้
หมอนบ่ได้ล้าง
เถียงบัดนี้ขึ้นล่างยังเถียง
<coughs> บ่ได้ล้างได้เถียงน่ะได้ ให้สิไปล้างเตียง
อ้อ
ป้าไปสู่สิมาหาไผเอ้ย มันเบิด เอาเครื่องบุดเอาไว้ก่อน ยุบไปยุบไปได้ยุบไปยุบไปได้ เอาไว้
น้ำเบิดแล้ว
ถอกลงติจักกะ
ว่ามาเถอะเผ็ดเลย พอแล้วบ่ลงขยะน้ำนะจุ่มมาเลย จุ่มเนื้อวัวก็ได้
จุ่มบ่ได้
มากลัวก็เบิดเถอะนะ
ผักก็ยาวผัก
ฮะ
ผักยาวบ่
ลองดู
อืมคันตัดมานี่มันก็ป่งได้ดิอะสุ หน่อไม้อีนี่ อืมตัดอันน่ะออกนะตัดปัดปลายมันน่ะ จวนครัวจุเพิ่น <laughs> น่ะมันก็หลายอันเติบเด้อนี่
ไม่นะ
อืม ใครแต่ว่าขี่รถถีบเป็นเนาะ ไปไสมาไสก็บ่ได้ย่าง
บืนขึ้นจนเมื่อยโอ้ยคอยคอยคอย
มันก็สิได้เมื่อแล้วพี่น้องจ้าพู้นแหละบัดจุมเพิ่นมาฮอดพู้นแหละ สิมาลัดใหม่เนาะ
เมื่อแล้ว
มาส่องเบิ่งยายว่าเพิ่นเตรียมหยังไว้แหน่
เจ้าสิเตรียมยังแหน่
บ่มีหยังแล้วบัดเข้ามาพู้นแหละเขาสิเฮ็ดจั่งใดเนาะ บ่รู้เขาสิอยู่กรรมอยู่ไผ ยังบ่จักนำลูกไผว่าซั้น แล้วแต่เขาเพิ่นว่า
จะเขาเขาก็บ่จักเนาะแล้วเขาสิว่า
อืม มาเข้ามาจั่งว่ากันก็เตรียม นั่นแหละเข้ามาเพิ่นอยากนั่งอยากหยังเลย
เออเฮ็ดมันทั่ว
เฮาเฮาน่ะเออสุ คันได้นั่งน่ะก็บ่อยากนอนคันได้นอนน่ะก็บ่อยากลุก
อ้าว
มันเจ็บแผลน่ะ
เออมันบ่เป็นตาอยู่
มันเข่ง
เนาะ
มันหนาวมันหนาวแรงอีหลีช่วงเราได้บักหำน่ะเนาะ
อันนี้มันบ่บ่ปานใดเนาะ
อันนี้มัน
นี่เช็ดให้มันเบิดโลดในทั้งนั้นน่ะ
มันก็บ่ได้หนาวแรงปานใดอือ
บ่ได้หนาวปานใด ตอนนั้นเดือนยังเกาะ
เดือนสามเฮ้ย
เนาะเบิ่งหมอลำแล้ว
เดือนสามเดือนสี่เออเดือนเดือนสองเดือนสามมันละจิ้วติความหนาว
เบิ่งเบิ่งหมอลำแล้วรถเพราะว่าบ่
อืมแล้วก็เจ็บท้อง
อันนี้คิดว่ามันสิออกแต่เบิ่งหมอลำแล้วมันบ่ออกเลย
นั่นแหละยังวะ พากันมามื้อน่ะว่า
ว่ามันเจ็บ
สงสัยมันอยากเบิ่งหมอลำอันร้านเขาอะ มันจั่งสิออกบักหำยังเบิ่งหมอลำแล้วก็
ห้ามออกแดด
อันนี้มันก็เบิ่ง
ที่เท่าสี่แล้วก็เจ็บ
ห้ามออกแดดบ่แม่
เบิ่งมันก็บ่ออกติ
อืม คันมานั่งอยู่โต๊ะก็
ฮะ
บ่อยากลุกแหล้วอยากนั่ง นั่งจนว่าแข้งบวม
นั่งนะ
อืม ขอบบ่อยาก <laughs> เจ็บ
มันจะสู้
มันเจ็บเด้
แล้วเป็นจักเดือนอย่างเศร้า
สิบกว่ามื้อเออสิบกว่ามื้อมันก็เริ่มมัน
ตึก
แผลมันก็เริ่มนั่นแล้ว มันก็เริ่มดีเริ่มแห้งแล้ว
<coughs> เพิ่นว่า สิอยู่ตารางวางเดือนหนึ่งจะสิขึ้น
โอ้บ่ปานนั้นดอก
จังแล้วเขาว่าผัวแล้วอ่ะมันขึ้นมาลงยากค่ะ
อ๋อ
นี่เด้อคอนตีเขาที่คนตี
เฮาก็บันไดคือว่าในบันไดอันนั้นเนาะ
มันบ่เป็นเส้นปูนเนาะ
อืมเฮาก็ย่างขึ้นย่างลงบันไดสามขั้น
อันนี้มันบอกว่าที่ถูก
มันผัดบันเฮือนปูน มันก็มันก็บ่ปานบ่ฮอดเดือนดอก
ปฏิบ้านบ่ว่าแล้วมันต่ำ
อีซุยมันก็ยังมันก็อยู่เรือนบักสูงๆหั้นน่ะเออสู้ มันก็ปาดคือกัน
เออบ่อยากอยู่สูงติเอออยากอยู่
แต่ แต่ลูกตกเฮือน
อื้อมันบ่ทันไปเป็นมันสิตกจั่งใด
อะไรเป็นฮะเออมึงหามึงดูมาตากแดดบ่เนาะ
หามโลดได้บ่ได้หามนำได้
หามึงดูเฮ้ย มาหามเท่าคนเท่าก็ได้
เออ
มา
เออ โอ้ เก่งเก่งเก่ง
บ่เฮาบ่นี่
อีหล่าบ่ได้ย้อนมันเด้อหนักๆนี่
เก่งบ่ย่อได้ปาดเนาะให้มันเข่งเนาะ
เฮายังบ่ได้อันนั้นของหนักเด้
ฮะ เขาก็บ่เขาก็บ่ได้เกี่ยวติ
เขาลงไปเกี่ยวนำเขาจักพรแม่บักเทนก็โทรนำแหละ
แป๊บหนึง อ้าว
คือมาซื้อของว่าซั่น
อ้าว
แล้วไปเกี่ยวข้าวสองสามพรหนึ่งกล้าก็ลงลก
น้ำถ้ามันเกี่ยวจะถอนเลยน้ำเลย
กล้าก็ลงลก เอฟ ซี เพราะว่าอย่าบ่พาวเฮ็ดนำเซาลาว่าซั่น
น้ำ
แม่นอยู่แพ้ทางนอกมันดีหั้นนะสุ
ทางใน
บัดทางในเขาเด้เนาะ
เขามีอันนั้นเนาะ
อืมทางในเขาว่า
เขามีไขมันแห่งนั้นดีเขาอ่ะ
ฮะ
เขามีไขมันแห่งนั้นดีเนาะโอ้โถมาไว้ในเต้าไว้ตากไว้ในผมเจ้าน่ะ
ห่วยมัน มันก็สิไขมันหั้นแหละมันจึง
น้ำมันมีไขมันติ
พวกจ่อยว่ามันก็อิงตามได้จ่อยจ่อยพีก็ได้
หื
มันก็มีไปเบิดหั้นแหละ
มาผักพี่อยู่ที่น้ำเหลือมามาบอยู่
อืมหน้ามันใส่กิ่งอยู่
ไปหายังก่อนนะ
ก็สินอนเผาหลานชายแหล้วเนาะนายดองก็สิบ่ทันละเมือติเนาะ
ยังพอมาจากสิมาเจาะพอเพิ่นว่า
อืมฮ้องผู้ใดเมือก็บัดลูกลูกสาวออกกรรมพู้นแหละอยู่เป็นหมู่ลูกเลยประแถมอยู่ไกล
ยามแรกไม่เถาก็เมื่อ
แม่เฒ่าบ่สิเมือหยัง <coughs> มีแต่พ่อเฒ่าแหล้วเมือนอน
ทำให้ได้น่าอยู่นานาบอก
อืมแม่เฒ่าก็นอนนา
ด้วยฮะ
เออก็นอนนั่นแหละ
<laughs>
เต็มตอบความตอบอย่างข้าเศร้าถาม
เออก็นอนแม่เฒ่าก็นอนนานี่แหละนอนอยู่เทิงเถียงนี่แหละ
ผ้า เขาตีก็อยู่ส่วนข้างหน้าเรียกขาข้างหน้าขาเป้าทางในแล้วเขาปลดไว้ค่ะ
ก็ต้องเตรียมสิ
เห็นบ่
แอ้ม
<coughs> ตะปูเขาเด้อเขาปลดไว้นะฮะ เต็มเตรียมเตรียมแอบไว้
อืม
มึงไม่ได้เลยนะจะมาฮอด
โอ้
เอ๊ะ
ยังจมอยู่
จมอยู่จมหาแม่น้ำอ้าวเฮามาเมื่อวานมันยังแล่นลัด
อืมเพิ่นว่า
แม่น้ำเด้ว่าซั่น เจ้าก็ซ่อมรถโลดนี่ พังเสียงรถจั่งให้รถเข้ามา
<coughs> ทางเด้อ
รถพ่อเฒ่า
ในคอดแค้นกับบริเก็บออกซ้ำน้ำหนทางนั่นพระเจ้าดูถึงไหนเนาะหนทาง
บ่ได้เคาะใหญ่แต่ว่า
บ่น้อยๆแน่ๆแล้ว
แล้วสีดำไปเก็บ
มันแลสะก่อนจะไปเก็บออกเด้อ
อือตัวเคาะใหญ่ๆก็เก็บออกย้านรถพ่อเฒ่าเหยียบ
ลี่ออกนอกคุณ พานี่กาวมัน
ดีดปึ้งนั่นแหละทางนั้นก็อ้อมบ่ทางนั้นก็สิอ้อมบ่
อ้อมเบิดแต่ว่า มันล่มเนาะต่อย
โลกสีดื้อ
กันมาอามาบ่ได้แล้วคันมา
อ้า บอกหัวไหมครับ
คันมาผู้เดียวเนาะ
หึ
อิหยังก็ซื้อไว้นั่นแล้วก็ ตื้อใช่บ่
บ่แม่นแค่ยังว่าธันวา
บ่แม่นน้องมัน อันลูกสติงน่ะ
เติ้น
ชื่อเติ้นบ่
อืม ไอ้เติ้น
ลูกลูกแคทน่ะมันเล่นน่ะบ่
อืมมาแล่นในบ่ไกล
มีแต่เก็บเลยเนาะหานำเอาเลยเนาะ
ลูกไม่น่ามา
มันก็
ธันวา
น้องธันวา
ท่านว่ากับเหนือ
ชื่อเล่นชื่อ
คือคนเหนือบ่
ถ้าของธันวา
ปู่บอยซื้อให้ว่าชื่อบักเหนือว่าซั้น
อืม
ชื่อจริงว่าท้าวธันวา
ที่จริงตามข่าวพันว่ามันเกิดพันว่า
อืมมันเกิดเดือนธันวา
เมื่อวานปันยังว่าเกิดเดือนพันว่าก็สื่อพันว่าเลยเรา
อืม มันก็ชื่อม่วนอยู่ใด เนาะเนย
ซื้อม่วนบ่เนย
เมือง
ชื่อม่วนอยู่
ของยังไง
ว่าสิดมอยู่บ่น้องน่ะ
อืม เจ้าสิหอมมันอยู่ น้องมันตดใส่เด้อไปหอมมัน
สิไปยุ่มแก้มมันบ่จักสิลอยยุ่มบ่จักนี่
เดี๋ยวเบิ่งหน้าเด้คือผู้หญิงแท้เขาว่า
เออคือหูดัง
บัดเบิ่งไปเบิ่งมาโอ๊ยจะแม่นคืออีนายสุเขาเพราะว่า <laughs> เออ
ใช้ใช้คนนะว่า
บัดปู่มันนั่นแหละโอ๊ยจะแม่นคือยายสุเด้ว่าซั้นปู่บอยปู่ฮิปมันน่ะ
บ่ เมืองเมืองกันติ
ขึ้น เออขึ้นไปเมื่อวานนี่พอ
อ่ะ
คือคือยายสุแท้วะ
ห้างนี่ติ
เออ เออถ้าเบิ่งตัวจริง
ฟังเสียง
เนาะพี่น้องเนาะ เราก็เห็นแต่ในโทรผ่านโทรศัพท์เนาะยายเนาะ
หากเห็นสิเบิ่งตัวจริงก่อน
อืมถ้าเบิ่งตัวจริง
ตัวฟอร์มเห็นกะน้อยน้อย
มันก็สิน้อยมันก็บักใหญ่
ใหญ่เนี่ยบัดเทนตัวจริงบัด
อืม
เบิ่งให้ด้วยแทบได้ได้
อืม
เห็นบ่งัวมันเฒ่าขึ้นมา มันเฒ่าผูกนะหนทางนะ
ผูกงัวผูกงัวซะบ่
งัวเถิกสองตัว
ดีโดอย่าขวดอย่าขวด
งัวเถิกนะ
เอางัวแม่น่ะปล่อยค่ะปล่อยแต่เช้าพุ่น
อืม
ผูกถึงงัวเถิกสองตัว